สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอ อ่อมเครื่องในไก่นะคะ ใส่ผักต่างๆนะคะ วัตถุดิบวันนี้ของเราก็จะมีเครื่องในไก่นะคะ ผักชีต้นหอมใบมะกรูดพริกนะคะ แล้วก็เครื่องพริกแกงนะคะ ผงชูรส ผงปรุงรส น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลานะคะ เอาเราลงมาลงมือทำกันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะพริกที่เราตำไว้นะคะ ก็จะประกอบด้วยต้นหอม ก็จะประกอบด้วยหอมแดงนะคะ กระเทียม พริกนะคะ ตะไคร้นะคะ เราตำแล้วก็นำมาผัดนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ถ้ามันแห้งเกินไปเราก็สามารถเติมน้ำซุปลงไปได้นะคะ อ่า เราก็จะผัดพริกแกงลงไปผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันหอมนะคะ แล้วก็ให้น้ำแห้งสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะนำเครื่องในไก่นะคะ ใส่ลงไปผัดกับพริกแกงนะคะ จนผัดจนเครื่องในสุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะเราจะผัดจนกว่าเครื่องในจะสุกนะคะ เราถึงจะทำการปรุงรสนะคะนะคะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยรสดีนะคะ ผงชูรสค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ เราใช้น้ำปลาร้าเป็นขวดนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ เราอาจจะเติมผักนะคะ จะประกอบด้วยต้นหอมนะคะ ผักชีใบเลื่อย ใบมะกรูด แล้วก็พริกลูกโดดนะคะ เราก็จะคนเครื่องในไก่นะคะ กับผักให้เข้ากันค่ะ อันนี้เขาเราเรียกว่าหมกเครื่องในไก่เป็นหมกหม้อนะคะ เราไม่ได้หมกใส่ใบตองนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ในการ ในเวลาเร่งรีบนะคะ เราก็จะหมกใส่หม้อ หลังจากปรุงเสร็จนะคะ ใส่ข้าวคั่วไปนิดนึงนะคะ เพื่อทำให้ส่งกลิ่นหอมค่ะนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการปิดฝานะคะ ปิดฝาเพื่อจะให้เขาสุกนะคะ อ่า เริ่มมีส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ หอมทั้งเครื่องเทศเครื่องในไก่ เราจะเติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เขาจะได้ไม่ไหม้นะคะ ให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดฝาค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้จนกว่าเขาสุกนะคะ อ่า หมกเครื่องในไก่ของเราก็สุกดีแล้วนะคะ นี่คือหมกเครื่องในไก่ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ ตักเสิร์ฟกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ นะคะ อันนี้คือหมกเครื่องในไก่นะคะ ใส่ผักต่างๆ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ